สบายดี สวัสดีครับ <coughs> นี่วัดบ้านห้วยม่วงเด้อ เมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขต นี่วัดบ้านห้วยม่วง นี่ศาลา สร้างแล้วแล้วศาลา แต่ว่า ทางวัดเพิ่นอยากเทพื้นเนี่ยนี่นี่นี่พื้นตรงนี้ อยากเทพื้นตรงนี้ เนี่ยต่อจากนี้ไปอ้อมไปนี่ เนี่ย อ้อมศาลา ถ้าผู้ใดอยากบริจาคอยาก มีใจจิตใจศรัทธาก็ บริจาคได้ติดต่อนำนี่แหละ เฟซบุ๊ก ก็นี่แหละ ติดต่อนำทางช่องนี้เด้อ เนี่ยเพิ่นอยากเทมันนี่อ้อมนี่ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันอ้อม อยากมีทุนประมาณ เป็นเงินบาทก็ประมาณ สองสามหมื่นบาทนี่แหละ คือสิแล้ว เนี่ยเทอ้อมมานี่ เนี่ยมันยังเป็นดินแดงอยู่ อ้อมมาข้างหลัง ถ้าผู้ใด มีจิตใจศรัทธาอยากสร้างวัดสร้างว่าเทพื้น อ้อมศาลาก็ บริจาคได้เนาะ เนี่ย ศาลาเพิ่นสร้างแล้วแล้ว แต่ว่าเพิ่น เทบ่ทันแล้วบ่ทันอ้อม เพิ่นอยากเทตรงนี้แหละนี่ ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศ บริจาคก็เชิญได้เด้อ ติดต่อมาได้ ทางช่อง YouTube ของบ่าวห้วยม่วง Channel เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่นยัง บ่หลายปานใดดอก เนี่ยทางนี้เพิ่นเทแล้วแล้วนะ เนี่ยทั้งศาลา นี่ก็ห้องพระ มองนั่งสมาธิ โอเคเนาะผู้ใดผู้ใด มีจิตใจศรัทธาอยากสร้างอยาก สาวัดว่าอารามก็ติดต่อได้เนาะ